ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะวันนี้แอดมินนกขออนุญาตพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เกาะติดสถานการณ์ ตามติด ชีวิตของ อดีตท่านนายกทักษิณนะคะเพราะว่าแอดมิน ศรัทธานะคะรักศรัทธา อดีตท่านนายกทักษิณนี่เป็นนายกในดวงใจนะคะตลอดกาลนะคะไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะขอ อยู่ เคียงข้าง คือเป็น เป็น บุคคลที่รักนะคะ รักในอดีตท่านท่านนายกทักษิณ ขอยืนเคียงข้างครับเป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะ แล้วก็ มีประเด็นข่าวที่ร้อนแรงนะคะหลังจากที่ อดีตท่านนายกทักษิณนะคะก็ได้ต่อสู้นะเพราะว่า หลังจากที่ท่านเดินทางกลับประเทศไทยนะคะ ศาลก็มีคำสั่ง ไม่ให้ท่านนะคะออกนอกประเทศนะคะ แล้วก็ท่านก็ ต่อสู้มาเนาะจนศาลตัดสินแล้ว คือยกเลิกคำสั่งนะคะ คือท่านชนะนะคะ ศาลยกเลิกคำสั่งที่จะกักตัวท่าน ให้อยู่ในประเทศไทยนะคะหลังจากที่ ศาลมีคำสั่งแล้วนะคะท่านก็มีสิทธิ์ออกนอกประเทศได้ ตามสิทธิ์ที่ คนไทยนะคะพลเมืองไทย ที่สามารถที่จะบินออกนอกประเทศได้เพราะว่าศาลไม่สามารถที่จะกักตัวท่านได้อีกแล้วนะคะ และในที่สุดท่านก็เดินทาง สาเหตุที่ท่านต้องเดินทางออกนอกประเทศนะคะออกจากประเทศไทยเพราะว่า ท่านมีปัญหา เรื่องสุขภาพใช่ไหมคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกทุกท่านเพราะว่า ท่านเป็นบุคคลที่สูงอายุเนาะ ก็ต้องมีปัญหาด้านสุขภาพ ท่านก็เลยบิน ออกนอกประเทศนะคะจุดมุ่งหมายที่จะไปนั่นก็คือประเทศสิงคโปร์นะคะ ท่านก็บินไปโดยเครื่องบินนะคะบางข่าวก็ออกว่าเป็นเครื่องบินส่วนตัวบางบาง บางข่าวก็ออกมาว่าเป็นเครื่องบิน เหมาลำนะคะเป็นเครื่องบิน Global นะคะ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์นะทะเบียน ที เจ็ด ขีด จี ที เอส นะคะ ซึ่งมุ่งหน้าไปที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ แล้วก็มี ผู้รู้ผู้ไม่รู้ นักวิเคราะห์วิจารณ์ ไอ้พวกที่เซียนปากกาทั้งหลายนะคะ ผู้รู้รู้ไปหมดนะคะ บาง บางกลุ่มที่ชอบท่านก็ติดตามท่านใช่ไหมคะ บางกลุ่มไม่ชอบท่านก็ยังติดตามชีวิตของท่านนะคะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมบุรุษท่านนี้นะคะบุรุษที่ชื่อ ท่าน อดีตท่านนายกทักษิณนี่นะคะทำไมถึงมีบุคคลหลายกลุ่มหลายฝ่ายทั้งชอบและไม่ชอบติดตามชีวิตของท่าน พวกที่ชอบนะโอเคไม่เป็นไรไม่มีปัญหาใช่ไหมคะแต่แอดมินนกกำลังพูดถึงว่า ไอ้พวกที่มันไม่ชอบท่านน่ะ ไปติดตามชีวิตของท่านทำไม เขาก็บอกกันอยู่แล้วว่า เมื่อคุณไม่ชอบบุคคลใดคุณก็อย่าวิ่งเข้าใกล้อย่าไปติดตามชีวิตส่วนตัวของเขา เพราะมันเท่ากับว่า คุณไม่ชอบหรือว่าคุณชอบกันแน่ ฮะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณไปติดตามชีวิตของท่านทำไมถามหน่อย ไอ้พวกที่มันรู้อ่ะไอ้ ไอ้พวกที่มัน วิพากษ์วิจารณ์อ่ะ ไปติดตามชีวิตของท่านทำไม ติดตามแม้กระทั่ง วันที่ท่านเดินทาง รู้แม้กระทั่งว่าเครื่องบินส่วนตัวของท่านน่ะ บินวน สามสี่รอบที่ประเทศ สิงคโปร์เพราะจุดมุ่งหมายของท่าน บินจะบินลงที่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ บินวนอยู่หลายรอบและในที่สุดท่าน ก็มีคำสั่งให้นักบินส่วนตัวนะคะ บินตรงไปที่ประเทศดูไบ ก็มีโอ้โห เซียนปากกาไอ้ ไอ้นักเซียนปากกาทั้งหลาย ไอ้ผู้รู้ นักวิเคราะห์วิจารณ์ นักการเมือง ผู้รู้ทั้งหลายวิพากษ์วิจารณ์โอ้ยการกลับไป การออกไปนอกประเทศของ อดีตท่านนายกทักษิณครั้งนี้ ต้องไม่กลับมาอย่างแน่นอน ไปไม่กลับแน่ อดีตท่านนายกทักษิณหนีแล้วหนีออกนอกประเทศแล้ว โอ้โหโจมตีไอ้พวกที่ไม่ชอบมันก็โจมตีเนาะ โจมตีสารพัดสารเพนะคะ หลังจากที่ติดตาม เครื่องบินส่วนตัวของท่านนะคะบินไป หลังจากที่วนรอบ ประเทศสิงคโปร์แล้วนะคะแล้วก็ท่านก็บินตรงไปที่ ประเทศดูไบ เหตุผลที่ท่านออกนอกประเทศนะคะแอดมินนกพูดต้น คลิปเลยใช่ไหมคะว่า ท่านมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ท่านก็มีปัญหาเรื่องกระดูกนะคะ มีปัญหาเรื่องกระดูกแล้วก็มีปัญหาเรื่องปอดนะคะท่านก็เลยต้องบินออกไป ต่างประเทศไปจุดมุ่งหมายไปประเทศสิงคโปร์เพราะว่าท่านมีหมอนะคะสมัยที่ท่าน ไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนนะคะ ท่านมีหมอที่ดูแลสุขภาพของท่านที่ประเทศสิงคโปร์นะคะ หมอกระดูกนี่แล้วก็หมอปอดนี่นะคะ และเมื่อท่านไม่สามารถที่จะลงได้นะคะ ท่านก็บินตรงไปที่ประเทศดูไบนะคะ ประเทศดูไบของท่านนะท่านก็ให้เหตุผลว่ามีเพื่อนนะคะ เพื่อนที่คบกันมาหลายปีแล้วไม่ได้เจอกันมาเป็นระยะสองปีแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ประเทศดูไบก็มีหมอนะคะ หมอประจำตัวที่ดูแลสุขภาพรักษาท่านอยู่นะคะ มันก็เลยถือเป็นโอกาสดีเมื่อลงที่ประเทศสิงคโปร์ไม่ได้ก็ลงที่ประเทศดูไบนะคะ ตอนนี้ไอ้ไอ้ไอ้เซียนปากกาทั้งหลายไอ้ไอ้นักรู้อย่างรู้ฟ้าดินไอ้ไอ้พวกที่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ แม้มีการการันตีแล้วออกมาดีจังเลย ว่าอดีตท่านนายกทักษิณหนีแล้วไม่กลับมาแล้วอืมเนาะแล้วแต่ที่จะพูด รู้ไปหมด รู้จริงๆ ชีวิตของคนอื่น ก็ท่านมีสิทธิ์ออกนอกประเทศแล้วนี่ศาลไม่มีคำสั่งศาลไม่สามารถที่จะยุติ กักขังให้ท่านอยู่ในประเทศไทยได้ท่านก็ออกไป มันเป็นสิทธิส่วนตัวสิทธิส่วนบุคคล พวกคุณน่ะ พวกที่ไม่ชอบอ่ะ ไปวุ่นวายอะไรกับชีวิตของท่านนักหนาฮะ เป็นอะไร โรคขี้อิจฉาริษยามันขึ้นสมองใช่ไหม ความคิดที่ดีๆอ่ะ ไม่มีเลยใช่ไหมในมันสมอง มีแต่พลังลบๆเข้ามาใช่ไหมเกาะติดสถานการณ์ของท่านโจมตีท่าน มันเป็นอะไรนักหนา ชีวิตของพวกคุณน่ะ ไม่มีความสุขเลยใช่ไหมจ้องแต่ทำลายชีวิตของคนอื่น ใช้ทุกวิถีทางนะคะ ใช้เพจใช้เฟซนิวโจมตีท่าน ไอ้นักข่าวเห็นสมรู้ร่วมคิดเห็นไปด้วยโจมตีท่าน ทั้งๆที่ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ แต่ท่านต่างหากที่พยายามที่จะช่วยเหลือชาติบ้านเมืองนะคะพยายามทำความดี พยายามที่จะทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี มีนโยบายนู่นนโยบายนี่ คุณก็ไม่ชอบ นโยบายปราบปรามยาเสพติด นโยบายปราบบ่อนคาสิโน นโยบายปราบบ่อนการพนัน ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกลวงพลเมืองชาวไทยให้ได้รับความเดือดร้อนสูญเสียเงินเป็นจำนวนมาก พวกคุณไม่ชอบเหรอคะทำไมถึงโจมตีท่านนักหนา สมองของพวกคุณอะไม่ปกตินะคะ และในที่สุดท่านก็ต้องเดินทางไปที่ประเทศดูไบทำไมรู้ไหมคะว่าทำไมท่านถึงลงที่ประเทศสิงคโปร์ไม่ได้ ถึงต้องมุ่งหน้าไปที่ที่ประเทศบูดูไบก็เพราะวันที่ท่านเดินทางตมตมไทยอ่ะที่สนามบินอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ สนามบินดอนเมือง ถ้าแอดมินจำผิดพลาดต้องขอโทษด้วยนะคะ ไปกักตัวท่านไว้ตั้งสองชั่วโมง กักตัวทำไม ในเมื่อท่านมีสิทธิ์แล้ว มีสิทธิ์ออกนอกประเทศ พวกคุณไม่รู้เลยเหรอ คุณทำงานกันอย่างไร ก็รู้ว่าศาลมีคำสั่ง ว่าท่านสามารถที่ออกนอกประเทศได้ ศาลไม่สามารถที่จะกักท่านอยู่ในประเทศได้ ก็ต้องรู้เลยใช่ไหม ไปกักท่านไว้ตั้งสองชั่วโมง กักไว้สองชั่วโมงนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นแผนการของใครหรือเปล่า ไอ้พวกที่มันจะคิดจะล้มล้างท่านน่ะ ไอ้พวกที่มันไม่ชอบท่านน่ะ พยายามที่จะล้มล้างท่าน พยายามที่จะล้มล้างตระกูลชินให้หมดอำนาจ กักตัวท่านสองชั่วโมงนะคะ และมันในเมื่อท่านบินออกไป ท่านจะบินลงที่สนามบินสิงคโปร์นะคะ นั่นคือจุดมุ่งหมายของท่าน แต่ท่านไม่สามารถบินลงได้ เหตุเพราะว่าสนามบินเขาปิด เขาปิดสี่ทุ่ม แต่ท่านเดินทางอ่ะ มันเลยเวลาไปแล้ว ก็เพราะไอ้ตมนั่นแหละ กักท่านไว้สองชั่วโมง ไม่รู้เหตุผลอันใด ไม่รู้ วางแผนอะไรกันไว้ กับบุคคลบางคนบาง ทำลายบุคคลดีๆ ก็ทำให้ท่านของท่านไอ้เครื่องบินของท่านไม่สามารถบินได้ที่เห็นบินวนใช่ไหมคะ แล้วในที่สุดท่านก็ต้องบินลงไปที่ประเทศดูไบ ก็เพราะว่าสนามบินเขาปิดก็ปิดสี่ทุ่ม แต่เครื่องของท่านน่ะไปถึงมันเกินเวลา เข้าใจยังคะ โจมตีกันอยู่ได้ อย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้พวกที่ไม่ชอบท่านนะคะ อยากจะใช้คำว่า อืม มันเป็นอะไรกันนักหนาฮะ อดีตท่านนายกทักษิณ ไปทำอะไรให้กับครอบครัวคุณ ไปทำอะไรให้กับญาติพี่น้องของคุณ ทำไมคุณถึงไม่ชอบท่าน เป็นอะไรนักหนาคะ ไม่ชอบท่านก็อย่าติดชีวิตของท่าน ปล่อยท่านไป ท่านยังไม่ยึดติดชีวิตของพวกคุณเลย แล้วมันเป็นอะไรนักหนาฮะ คุณคะ ต้องไปตามติดชีวิตของท่าน รู้ไหมกระทั่งว่าเครื่องออกเวลาไหน บินวนที่ประเทศสิงคโปร์ไม่สามารถลงได้ ไปตามติดทำไม ในเมื่อไม่ชอบท่านก็อย่าไปตามติดชีวิตของท่าน เข้าใจยังคะ ชีวิตใครชีวิตมัน โอเคไหม โจมตีท่านว่าท่านไม่กลับมาบ้างละอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ และในที่สุดท่านก็กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่ท่านตรวจสุขภาพนะคะ ท่านไปตรวจสุขภาพ แล้วเครื่องบินของท่านก็ landing ลงที่สนามบินดอนเมือง ท่านกลับมาแล้ว ไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณคาดคิดนะคะ ที่โจมตีว่าท่านหนีท่านไม่กลับอ่ะ หน้าแตกไปตามๆกัน เป็นไงอ่ะ หดหัวอะไรตอนนี้ ไม่กล้าออกมาให้ข่าว ท่านบินลง landing เลยนะคะ ที่สนามบินดอนเมือง ตอนนี้เป็นไงอ่ะ ดิ้นสิ ไอ้พวกสลิ่มดิ้นไป ไอ้พวกที่ไม่ชอบท่านก็ดิ้นไป ดิ้นไป ดิ้นไปให้สุดฤทธิ์ ดิ้นไปให้ตายไปเลย ตายไปเลยเนาะ อกแตกตาย ที่อยากให้ท่านหนีนะคะ ท่านไม่หนี ไม่อยากให้ท่านกลับมา ท่านก็กลับมาแล้ว ดิ้นไปสิ ดิ้นไปให้ตาย ดิ้นไปให้สุดฤทธิ์เลย ใช่ไหม ท่านกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สำหรับพลัง เอฟ ซี ของแอดมินนกนะคะ แล้วก็หลายๆท่านนะคะ ที่ชอบอดีตท่านนายกทักษิณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลเมืองชาวไทยก็แล้วกัน ชอบอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ เรามาก็มาเป็นกำลังใจให้ท่านกันแล้วกันเนาะ ว่าพรุ่งนี้ท่านว่าท่านจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ท่านจะต้องไปฟังศาลอ่านคำพิพากษานะคะ เรื่องเอ่อที่ท่านรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ ที่เป็นประเด็นชั้นสิบสี่ ชั้นสิบสี่นะคะ ไอ้พวกนี้มันก็จ้องจะเล่นท่านให้ได้นะคะ ไม่รู้เป็นอะไร ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านเนาะโอ้เราก็มาเป็นกำลังใจให้กับอดีตท่านนายกทักษิณนะคะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ก็มาเป็นกำลังใจกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ แอดมินนกต้องขอโทษขออภัยพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ถ้าแอดมินใช้คำพูดที่ไม่สละสลวย ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง ใช้คำพูดที่มันผิดผิดนะคะ หรือว่าข้อมูลของแอดมินไม่ถูกต้อง ข้อมูลของแอดมินผิดพลาดนะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ